สวนเกษตร Nโปร NOเคมีสวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าในนาข้าวเรานี้ เราได้ปล่อยปลาไปแล้ว เรามีวิธีการคุมระดับน้ำอย่างไร เพื่อที่จะไม่ให้น้ำในนาเรา มากเกินไป เพื่อที่จะไม่ให้ปลาในนาเรา ออกมาข้างนอก ครับวันนี้เรามาดูกันครับ สำหรับนาของผมนี่ก็คือจะทำนา อินทรีย์ครับ จะทำนาแบบไม่ไถไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ควบคู่ไปกับการปล่อยปลาลงไปครับ เพราะว่าคิดว่าการที่เราใส่ปุ๋ย ในแต่ละปีของการทำนา มันจะใช้งบ ใช้เงินในการซื้อปุ๋ยค่อนข้างมาก ปีนี้เราก็เลยทดลองทำนาโดยไม่ใส่ปุ๋ยครับ แบบ ปล่อยปลาไปแล้วเราก็ให้ปลามันไปขี้ เพื่อที่จะเอาขี้ของเขาแหละเป็นปุ๋ย วันนี้เราก็เลยจะมาดูครับว่าเรามีการ คุมระดับน้ำในนาข้าวเราอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับผมจะฝังท่อลงไปเลยนะครับ สำหรับนาผมฝังท่อ ไว้ ฝังท่อไปแล้ว ท่อ2 นิ้ว แล้วเราก็จะ ใส่สวมข้องอครับ สวมข้องอขึ้นมา เพื่อที่จะคุมระดับน้ำตามต้องการเลยครับ ว่าเราต้องการน้ำลึกมากน้อยเพียงใด เราสามารถคุมได้ครับ คือถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็คือ1ปัญหาก็คือ ถ้าฝนตกมานี่ ถ้าน้ำท่วมนานี่1คันนาขาดแน่นอนครับ <laughs> ถ้าฝนติดต่อกันมา 2-3 วัน น้ำท่วมนาคันนาขาดแน่นอน แล้วปลาของเราก็จะไปเลยครับ นู่นออกไปสู่ธรรมชาติเลยครับ <laughs> เลี้ยงไว้ เราก็เลยต้องมาคุมระดับน้ำแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ก็จะใส่ข้องอเราก็จะคุม ก็จะไม่ลึกมากนะครับมันจะไม่ลึกมาก ผมจะเอาขาลงไป นี่เอามือลงไปประมาณนี้ครับ ไม่ลึกมาก ประมาณเข่า เราก็จะคุมน้ำนี่ ถ้าเราอยาก ปล่อยน้ำแล้วก็ ดันลงได้ แบบนี้น้ำก็จะไหลลงไปครับ อันนี้เราก็จะกันปลาออก เราก็ตั้งไว้ ประมาณนี้ แล้วถ้าเราอยากปล่อยน้ำให้หมด ปล่อยน้ำออกจากนาให้หมด เราก็สามารถถอดข้องอข้างล่างได้เลยครับ ถอดข้องอออกเขาก็จะไหลออกหมดเลย น้ำง่ายๆครับ สามารถคุมได้ เราก็แบบนี้เราก็ทำแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วครับว่า น้ำจะท่วมนาเราหรือเปล่า <laughs> ปลาจะออกไปไหนหรือเปล่า ประมาณนี้ อีกอย่างที่เราทำก็คือเราจะทำรั้ว อ้อมเลยครับ รอบนาเราไว้ เพื่อที่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ออกเนาะออกไม่ได้ แต่ อีก เดือน2 เดือน3 เดือนข้างหน้า เมื่อขนาดเขาตัวใหญ่ขึ้น เขาอาจจะขึ้นออกมาก็ได้ อันนี้เราก็ต้องล้อมขังเพื่อขังไว้ครับ ล้อมเพื่อขังไว้ แต่ตอนนี้เขายังตัวเล็กอยู่ เราก็ยังไม่สามารถขึ้น ไปไหนได้ ก็อยู่ในนานี่แหละครับ ขี้เป็นปุ๋ยให้เราดูข้าวครับ ก็จะเขียวประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย นี่ก็ได้ปุ๋ยจากขี้ปลานี่แหละครับ ซึ่งหลักการของผมแล้วก็คือ เราเลี้ยงปลาในนาข้าว เราสามารถเลี้ยงปลาได้2ชุดก็คือ ถึงช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต เราก็เก็บเกี่ยว ข้าวไป แล้วเราก็ปล่อยน้ำออก เราก็ได้จับปลา เราก็จะมีข้าวมีปลา แล้วพอเราจับเสร็จ เราก็จะตัด ต่อสั่งข้าว เราก็ปล่อยน้ำเข้าไป เราก็เลี้ยงปลาได้อีกรอบหนึ่ง รอจนกว่าจะถึง ฤดูที่จะ ดำนาอีกรอบ ซึ่งเราก็ปล่อยน้ำออก เพื่อที่เราจะจับปลา หลังจากนั้นเรา ก็สามารถปักดำได้เลยครับ โดยไม่ต้องไถ หลักการง่าย ๆ ก็คือคิดซะว่าเหมือนสระนะครับ เหมือนสระที่เราไปสูบปลาออกจากสระ เวลาเราไปจับปลาในสระ ก็จะเป็นประมาณนั้น ก็จะเป็นดินโคลนครับ เราก็สามารถปักดำลงไปได้เลย โดยไม่ต้องไถ แค่นี้เราก็สามารถที่จะลด ต้นทุนในการไถ ต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีครับ ได้แบบ100%ครับ แล้วชาวนาถ้าทำแบบนี้เราก็จะ มีทั้งข้าวมีทั้งปลา และก็ยังประหยัดต้นทุน แน่นอนครับ สำหรับความคิดผม ผมคิดไว้แบบนี้ สำหรับใครที่มีความคิดอื่น ๆ หรืออยากแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้สามารถที่จะคอมเมนต์ มาบอกหรือทักมาบอกได้เลยครับ ผมยินดีครับผมยินดีและ ผมก็ยังอยากศึกษาและเรียนรู้ต่อไปครับ รับทุกคำแนะนำของทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวนเกษตร Nโปร NOเคมี สวัสดีครับ